สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เอ็กซิมแบงก์ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
และจุดไหนที่ทำให้
หนึ่ง
ผู้นำฐานพม่าบอกว่า เอาละ ยอมเปิดละเพราะฝรั่งเศสขู่หรือว่าเพราะคิดว่าถ้ารอไปอีก สองสาม วัน สองสาม สัปดาห์สหประชาชาติก็จะลุยเข้ามาละ
ผมคิดว่าการประชุมที่สิงคโปร์เนี่ยคือจุดเปลี่ยน เพราะ กว่าที่จะถึงสิงคโปร์เนี่ยมันมันเป็นเวลาประมาณสิบสี่วัน
สองอาทิตย์ละ
นะฮะ แต่ว่า ในสองอาทิตย์นั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉย เราทำ ประสานงาน เพื่อที่จะทดสอบความมั่นคงความหนักแน่นที่จะช่วยเหลือเรา
อืม
ถ้าอาเซียนจะเป็นผู้นำมีเสียงเรียกร้องจากองค์การสหประชาชาติ มีเสียงเรียกร้องจากธนาคารโลกมีเสียงเรียกร้องจากยุโรปมีเสียงเรียกร้องจากมิตรประเทศคู่เจรจาของเราบอกว่า
ครับ อืม
ช่วยเถอะ คราวนี้ถ้าไม่มีอาเซียนเนี่ยเหตุการณ์มันจะเลวร้ายมากกว่านี้อีกเยอะและมันจะวุ่นวายและถ้าคิดให้ดีจริงๆนะถ้าเขาเกิดใช้ หลักการ
แทรกแซง
ความอะไรนะความรับผิดชอบที่จะต้องเข้าไปปกป้องเนี่ย
อืม
คนที่เสียคืออาเซียน
เสียหายมากเพราะว่า
คนที่เสียคือพม่ายังไม่เคยใช้ที่ไหนใช่ถูกต้อง
นี่เขาเป็นสมาชิกคุณ เขาเป็นสมาชิกอาเซียน
อยู่ในครอบครัว
แล้วคุณก็เข้าไปช่วยไม่ได้อ่า
ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
จำเป็นจะต้องใช้อันนี้เป็นเป็นประเทศแรกเป็นครั้งแรก
อืม
ซึ่งจะอยู่ในแวดวงของคุณเอง
อืม
อาเซียนก็เสียพม่าก็เสีย ทุกคนเสียหายหมดก็เลย คุยกันอย่างเปิดอก
ที่ประชุมสิงคโปร์นี่รัฐมนตรีต่างประเทศพม่าไปด้วย
ที่สิงคโปร์ เข้าไป
ท่าทางตอนนั้นยังแข็งกร้าวไม่ว่าไม่ได้ใครก็เข้ามาบ้านฉันไม่ได้
เอ่อถ้าทางตอนนั้นยังยังไม่ทันตั้งตัวฝ่ายอาเซียนเขา เขาแสดง
ก่อน
อ่าแสดงก่อน
คือไม่เปิดให้พม่าพูดก่อนเลย
ยังไม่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 เปิด
แล้วก็ได้เป็นการเตรียมกันระหว่างอาเซียนที่ไม่ใช่พม่าก่อน
ดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรเตรียมหรอกครับทุกคนอึดอัด <laughs> ถึงขนาด รัฐมนตรีซึ่งเป็นประธานคือรัฐมนตรีจอร์จเยลของสิงคโปร์บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม
เราจะรู้กัน
อืม
ว่า พม่ามีความหมายอะไรสำหรับอาเซียน และอาเซียน มีความหมายอะไรสำหรับพม่า
อืม
ซึ่ง รุนแรงมาก
แปลว่าถ้าพม่าไม่ให้เกียรติหรือว่าไม่ให้โอกาสอาเซียนทำหน้าที่นี่ก็ตัวใครตัวมัน
คำพูดนี้แรงมาก จะแปลไงก็ตามแต่แต่มันหมายความว่าเราจะรู้กันว่าเราหมายเรามีค่าอะไรสำหรับยู
เออ อืม
และยูมีค่าอะไรสำหรับเรา
ก่อนหน้านั้นเนี่ยบันคีมูนเลขา ยู เอ็น พยายามโทรศัพท์ไปหาตันช่วย
ครับ
แต่ว่าตันช่วยไม่ยอมรับโทรศัพท์
ผม ผมก็พยายามหาโทรรัฐมนตรีทุกคนก็ไม่รับเหมือนกัน
ไม่รับเลย
ไม่รับครับ
แล้วต่อว่าเขาไม่พอใจเขาบอกเอ๊ะทำไมยูไม่รับโทรศัพท์ไอ้
นี่คือ เขาก็บอกวุ่นวายกัน คือต่างคนต่างก็คงจะไม่กล้าที่จะ รับทราบ
อืม
หรือยอมเป็นช่องทางของความกดดันจากข้างนอก
อืม
ผมพยายามหลายครั้งผมก็ give up แต่วิธี give up ของผมก็คือผมไปหาองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆเพื่อที่จะไปสร้างเครือข่ายและความมั่นใจ
ครับ อืม
ถึงออกมาเป็นคำว่า coalition of mercy
ใช่คำนี้เป็นคำที่คุณสุรินทร์
ใช่
คิดกันมาว่าเป็นอะไร
ใช่ เป็น
ภาษาไทยจะแปลว่า Coalition of Mercy
แปลว่าแนวร่วมแห่งความเมตตา
อืม อืม
เพื่อที่จะดึงเอาทุกองค์กรมาอยู่เพื่อสนับสนุนอาเซียน
ไม่จำกัดเฉพาะอาเซียน
ไม่จำกัดเฉพาะอาเซียน
อืม
แล้วแล้วที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งหนึ่งแน่นอนองค์การสหประชาชาติในเครือของเขาหลายๆหน่วยงาน
อืม
แล้วก็ธนาคารโลก เอดี
อืม
บี
อืม
เพราะพวกนี้เขามี ความชำนาญพิเศษและเขามี ทรัพยากร
อืมอืม อืม
ก็ทุกแห่งที่มีปัญหาเนี่ยองค์กรเหล่านี้เข้าไปช่วยเหลือ
และมีประสบการณ์ในการช่วยลักษณะนี้มาก่อนแล้ว
มีประสบการณ์ ถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นไปผมนัดกับ
อืม
ประธานของ World Bank Bob Zoellick วันที่ สิบห้า
ครับ
เดือนพฤษภาคม เขาบอกว่า ทราบว่าอาเซียนกำลังจัดตั้งเป็นแนวร่วม
อืม
เป็นคล้ายๆกับ diplomatic umbrella
อืม
แปลว่าให้มีให้มีกรอบทางด้านการทูตเพื่อให้การเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันดูแล้วมัน มันดูแล้วละมุนละม่อมหน่อยไม่ใช่เข้าไป เพื่อที่จะไป intervene หรือไป interfere หรือไปก้าวก่าย ธนาคารโลกพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง expertise เรื่องความชำนาญพิเศษที่เรามีอยู่ เรื่อง technocrats ที่เราอยู่ที่เราจัดการเรื่องนี้มาทุกครั้งที่เกิดปัญหาเรื่องการวางแผนระยะยาวเรื่องแม้แต่ เงินทุนเพื่อสนับสนุนให้อยู่ได้ทำงานสำเร็จพอพอได้พอได้ commitment นี้จากซูเอลิกเนี่ยจากธนาคารโลกเนี่ยผมก็ รายงานกลับมาที่ประธาน
อืม
คือคุณจอร์จเยล แล้วก็ ทำหนังสือเรียนทุกท่านว่าได้ทำอะไรไปบ้าง
อืม
ในระยะเวลาสิบวัน
อืม
ตั้งแต่วันที่สามจนกระทั่งถึงวันที่สิบหก สิบเจ็ด
อืม
เมื่อเมื่อได้รายงานอย่างนี้เมื่อทราบถึงความ พร้อมที่โลกจะช่วยอย่างนี้ผมไม่ได้ทำคนเดียวนะ หน่วยงานอื่นองค์กรอื่นเขาก็ติดต่อเข้ามาในผู้นำของอาเซียนในรัฐมนตรีของอาเซียน
อืมอืม
มันก็พ้องจองกันอะ
ครับ
เราก็พยายามวางเครือข่าย
อืม
คนอื่นเขาก็ส่งสัญญาณคล้ายๆกับที่ส่งสัญญาณให้เราเนี่ย
อืม
แต่เราเป็นตัวประสานว่าให้มันมีเครือข่ายนี้เรียกว่า Coalition of Mercy อยู่มีตัวบุคคลมีเอกสารมีคำแถลงการมีการให้สัมภาษณ์สนับสนุนช่วย พอถึงจุดนั้นเนี่ยรัฐมนตรีอาเซียนเขาก็สบายใจที่จะที่จะใช้มาตรการที่ บอกว่าเนี่ยมันมีสาม choice นะ มันมีสามทางเลือกนะหนึ่ง ยู เอ็น จะนำเข้าไปสองอาเซียนจะนำเข้าไปสาม responsibility to protect แปลว่าตัวใครตัวมัน
เอ๊ะมันความจะมันมีทางที่สี่หรือว่าทางแรกสุดก็คือเชิญนายกรัฐมนตรีไทยคุณสมัครเนี่ยไปพม่าก่อน ไปถึงเนี่ยเราก็นึกว่าจะให้เครดิตกับประเทศไทย
เออ
แต่คุณสมัครกลับมาไม่ได้อะไรเลยบอกเขาทำดีละและไม่ต้องมีใครมายุ่งแม้กระทั่งอาเซียนก็ยังไม่เอ่ยถึงตอนนั้น
อืมอืม
เกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ทราบ
นั่นสิ
ผมไม่ทราบ
ผมก็นั่งติดตามดูว่า
นะ
อุตส่าห์เชิญนายกไทยหรือว่าเปิดทางให้นายกไทยไปก็น่าจะให้นายกไทยได้
อืม อืมอืม อืม อืม
อะไรกลับมา
อืมอืม
อย่างน้อยก็มาบอกอาเซียนแต่ว่าไม่ให้เกียรติกับไทยเลยอ่ะ
ผม ผมคิดว่าคงต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าจะตระหนักว่าโลกร้อนรนจริงๆในเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะ
อืม อืม
ละวาง เรื่องอื่นๆ
ครับ
ประเด็นอื่นๆข้อกังวลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องประชาธิปไตย
อืมอืม อืม
มาที่อย่างในอดีตคุณสุทธิชัยคงจำได้ ระดับ ระดับคณะทำงานระดับอธิบดีเนี่ย
อืม
ยุโรปบอกว่าถ้ามี ถ้ามีผู้แทนจากพม่านั่งอยู่ไม่มีประชุม
ใช่
อเมริกาบอกว่าไม่เข้าประชุมออสเตรเลียบอกว่าไม่เข้าประชุมผมใช้เวลาสองปีตอนที่เป็นผู้ประสานระหว่าง
ใช่
อี ยู หรือยุโรปกับอาเซียนเนี่ยใช้เวลาสองปีเพื่อจะตกลงกันว่าจะมีธงไหม
ครับ
จะมีป้ายชื่อไหม หรือจะมีไม่มีป้ายชื่อไม่มีธงมีแต่คนนั่งอยู่
อืม
เจ้าทุกเรื่อง
ไม่เอาเลย
สองปี
สองปีนี้ไม่เอาอะไรเลยอะไรที่มีกลิ่นพม่านี่ไม่เอาเลย
สองปี ปิดหมด ไม่เอาเลยคราวนี้เขาเข้าไปในพม่า
อืม อืม
คราวนี้เขาเข้าไปขณะที่รัฐมนตรีขณะที่นายกพม่านั่งอยู่
อืม
คราวนี้เขาเข้าไป ในขณะที่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้น โดยที่ ไม่มีใครพูดถึงใดๆทั้งสิ้นปัญหาอื่นเรื่องอื่นประเด็นอื่น
การเมืองเอาไว้ก่อน
แล้วก่อน
อืม
ขอเข้ามาด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆสิ่งที่เราพบสิ่งที่เราทำสำเร็จก็คือในพื้นที่ ที่เป็นเรื่องของมนุษยธรรมเนี่ย
ครับ
โลกพร้อมที่จะ
อืม
มีส่วน ร่วมมือช่วยเหลือแก้ไข
อืม
แต่พื้นที่ทางมนุษยธรรมนั้นเนี่ย มันต้องใช้ การตัดสินใจทางการเมือง
ใช่
มันต้องใช้ความยืดหยุ่นทางการเมือง
อืม
มันต้องใช้การพิจารณาทางการเมืองซึ่งก็คือผู้นำพม่าต้อง ตัดสินใจ
อืม
อนุญาต ขยายขยับ เปิดให้โลก มาบนเส้นทางของมนุษยธรรมเนี่ย
อืม
มาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ตอนนี้การประชุมที่ย่างกุ้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อาทิตย์
ยี่สิบห้า พฤษภาตกลงได้คำ ยืนยันจากประเทศต่างๆช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน
เข้าไปห้าสิบเอ็ดประเทศ
อืม
ซึ่ง เกินความคาดหมาย
ใช่
แล้วก็ไม่เคยไม่มีใครพูดถึงเรื่องปัญหาการเมืองใดๆทั้งสิ้นทุกคนอยู่ในกรอบของเรื่องมนุษยธรรม
ไม่มี อืม
แต่ทุกคนยืนยันว่าพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะช่วยมากกว่านี้ช่วยไปแล้วเท่าไหร่
อืม
ยินดี เพียงแต่ว่าขอให้ได้ Assessment หรือการประเมินที่ เป็นที่ยอมรับ
ครับ
การประเมินที่มีเหตุมีผล
อืมฮึ
การประเมินที่มีหลักประกันว่าประเมินอย่างถูกต้องซึ่งทำได้ก็คือมีคนอื่นเข้าไปด้วย
ต้องมีใช่ต้องมีคนกลางหรือว่า
ไม่ใช่ฝ่ายเขาทำคนเดียว องค์กรระหว่างประเทศ ทำ
องค์กรระหว่างประเทศเข้าไปร่วมประเมินว่า
ใช่
เงินเข้าของไปถึง
ใช่ เขาเรียก
คนที่เดือดร้อนจริงหรือเปล่า
มีการตรวจสอบ มีการประกันเรื่องความโปร่งใส
อืมฮึ
มีการประกันว่า ทั่วถึง ทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีคนขององค์กรระหว่างประเทศเข้าไปเพราะเขายอมกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติ
เขายอมไหม คือยอม
นั่นคือการสร้างความมั่นใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม
ท่านตันช่วยพูดกับท่านเลขาธิการสหประชาชาติว่า
อืม
ยอมเปิดรับอยู่ตรงนั้น
อืม
เปิดสำนักงานเอ่อเขาเรียกสำนักงานสนามของสำนักเลขาธิการอาเซียนที่ย่างกุ้งจัดตั้งสองกลไก
อืม ใช่ ครับ
กลไกหนึ่งคือกลไกทางการทูต
อืมฮึ
แต่ละประเทศของอาเซียนสิบประเทศส่งมาสองคน
อืมฮึ
คนหนึ่งเป็น เจ้าหน้าที่อาวุโสก็คือข้าราชการอาวุโส
อืมฮึ ครับ
ระดับเก้าระดับสิบ
อืมฮึ
อีกคนหนึ่งเป็น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้เรื่องการกู้ภัยเรื่องการ
ครับ
ป้องกันสาธารณภัยเรื่องการแก้ไขปัญหา
อืมฮึ
อุบัติภัยอย่างเนี้ย มาอีกหนึ่ง จะยืมมาจากองค์กรอื่นซึ่งเป็นคนสัญชาติตน หรือก็ได้หรือจะเอาคนจากในหน่วยงานของตนส่งมามันก็ยี่สิบคนเข้าไปละ
ก็ได้ ใช่
สิบประเทศ
อืม
บวกกับตัวเลขาซึ่งจะเป็นผู้จะเป็นหัวหน้าคณะทำงานชุดนี้และ
อืมฮึ
ผู้เชี่ยวชาญของผมเองยี่สิบสองคน
เป็นสำนักงานชั่วคราวภาคสนาม
อยู่ที่นั่น ภาคสนามแต่
อยู่ที่ย่างกุ้ง
ประชุมที่ย่างกุ้ง
อืมฮึ
แต่ ยี่สิบสองคนนี่มันอุ้ยอ้าย
ใช่
ยี่สิบสองคนนั้นเขามีงานของเขาเยอะแยะเขาไม่ไม่ไม่มาอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
เราต้องการคนอยู่ที่นั่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวัน
อืม
ยี่สิบสี่ เจ็ด
อืม
มันก็เลยต้องย่อส่วนลงมาเรียกว่า Tripartite Core Group ซึ่งเป็นตัวองค์กรสามฝ่าย
สาม อืม
ที่จะต้องทำงาน
อืมฮึ
คอย นำเอาข้อมติและนโยบายต่างๆอย่างเช่นโอเคยอมรับเปิดให้คน ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเรื่องวีซ่าจะเอากันยังไง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะการคัดสรรจะเอากันยังไงพื้นที่ตรงไหน หน่วยหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ไม่ว่าจะหน่วยงานทหารหน่วยงานตำรวจหน่วยงานฝ่ายปกครองเขา
ก็จะผ่านองค์กรนี้
จะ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 นำไปปฏิบัติหรือไม่
สามภาสามฝ่ายนี้ก็คืออาเซียน ยู เอ็น และพม่า
พม่า
อ๋อฉะนั้น ยู เอ็น ทั้งหลายแหละก็จะผ่านตรงนี้ด้วย
ก็จะผ่านองค์กรนี้
อืม
ยู เอ็น ส่งมาสามอาเซียนส่งมาสามพม่าส่งมาสามแต่ให้พม่าเป็นประธาน
อืม อืม อืม
เพราะ เขาจะต้องเป็นคนถือกุญแจแก้ไขเปิดประตูที่มันจะปิด
ใช่ อืม
แน่นอนฮะผมก็พูดในที่ประชุมตอนที่ผมต้องรายงานว่ามันจะมี mechanism นี้นะมันจะมีกลไกนี้นะ
อืม อืม
พูดชัดเจนต่อหน้าคน ห้าร้อยกว่าคนต่อหน้านายก
เขามีเงื่อนไขไหมพม่า
บอกว่าบอกว่าเราเรา เรา เราไม่ เราไม่กล้าที่จะคิดว่า
อืม
การที่มีนโยบายพูดออกมาชัดเจนผ่านท่านเลขาธิการเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติทุกระดับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีกลไกนี้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในย่างกุ้ง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ก็คือไอ้ core group เนี่ย
เรื่องวีซ่าเนี่ยทางพม่ามีเงื่อนไขไหมว่าเขาจะต้องตรวจประวัติของคนที่ส่งเข้ามาเพราะเขากลัวว่าคุณจะส่งสายลับมาก็ได้คุณจะส่งคนที่มีประวัติที่ต่อต้านพม่าก็ได้
ในผมได้ ผมผม ผมเชื่อว่าผม ผมเชื่อมันเป็นสิทธิของเขาที่จะทำ
อืม
แต่อย่างน้อยๆในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันจะมันนะไอไอไอช่องปกติมันใช้สามอาทิตย์เนี่ย
ใช่
เออมันอาจจะสั้นลงเมื่อวานเนี่ยผมได้ข่าวว่าจะสั้นลง
อืม
แทนที่จะสามอาทิตย์เหลือสองวัน
อ่า
อ่าตอนนี้องค์กรไหนใครจะเข้าไปบ้าง
อืม
คนที่เคยถูก blacklist ก็ต้องพิจารณานานหน่อยเอออาจจะไม่ไม่ได้ข่าวเหมือนเดิมก็แล้วแต่แต่ว่า บนพื้นฐานของ มนุษยธรรมเนี่ย
อืม
การต้อนรับ ผู้เชี่ยวชาญหรือคนทำงานทางด้านกู้สาธารณภัยกู้ภัย
อืม
จากต่างประเทศเนี่ยจะได้รับการพิจารณาอลุ่มอล่วย เร็วขึ้นมากขึ้น